ก็สวัสดีนะคะพนักงานทุกท่านนะคะและเจ้าหน้าที่ดับเพลิงทุกท่านนะคะก็วันนี้นะคะพวกเราจะมาอบรมนะคะเป็นหลักสูตรเอ่อการดับเพลิงเบื้องต้นและการซ้อมอบรมถือไฟนะคะพร้อมแล้วเนาะก็ขอเสียงปรบมือต้อนรับทีมงานนะคะ
เชื้อเพลิง เมื่อได้รับอุณหภูมิความร้อนสันดาปจะเกิดการคายไอนะครับเมื่อมันเกิดการคายไอเชื้อเพลิงคายไอปุ๊บเมื่อครบองค์ประกอบมีออกซิเจนก็ไปเติมเต็มเกิดการจุดติดลุกไหม้เป็นไฟครบองค์ประกอบอ่ามาแล้วพวกไฟเห็นยัง คายไอยัง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ รีบหน่อย อ่าอีกอย่างเย็นแอร์ก็พออยู่แล้วเนาะถ้าเปียกน้ำอีกคงจะไม่โอเคนะพอเราปิดไปแล้วอากาศข้างนอกมันไม่สามารถเข้ามาเติมเต็มได้หรือเข้ามาได้แต่ไม่เพียงพอนะมันก็จะดับถามว่าดับแบบลักษณะนี้เลยเราดูนะ อ่ะเราปิดบ้านไว้ เราปิดบ้านไปแล้วปิดประตูหน้าต่างเรียบร้อยแล้ว ผลพลอยได้ อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ เราจะไม่ได้รับการสูญเสียแล้วพื้นที่สีแดงภายในมีอักษรย่อตัว นั่นคือไฟคาร์ด ใช้อะไรดับได้ดีที่สุด โฟมดับได้ดีที่สุด อุ้ยเห็นไหมต้องการเปลวไหม ไม่ต้องการนะครับต้องการแค่ประกายไฟ ทำให้อับอากาศ ดับไหม เออถ้าเป็นถังสองลิตรฝามันถูกเปิดอยู่ แล้วเกิดปิดไฟ กล้าปิดไหม ไม่กล้าเอ้าทำไมอ่ะ แบบนี้แหละ ปิดได้มันไม่ระเบิดหรอกเพราะน้ำมันเป็นการ ฝ่าลงไปเองลองเนาะจุดเลย เลยเนาะ เอาลองดูนะ น้ำมันไม่ได้ไปกดดับถามว่าเวลาไฟไหม้ทำไมน้ำเพลิงใช้แต่น้ำดูนะมันจะเพียงแค่ผ่านลงไป ยิ่งเติมมันยิ่ง เออมันลุกเพราะอะไร เออเพราะว่าน้ำมันหนักกว่า น้ำมันสำหรับนี้ก็ถึงเวลาพักเบรกแล้ว สิบโมงสี่สิบห้าเราขึ้นมาเจอกันสำหรับเบรกนี้นะอ่าเชิญขอบคุณและทุกท่าน อ่ะ เอาเอาขวดไหน เอาขวดนี้ขวดนี้นะเราขวดนั้น
อ่า
อ่ะ ลอง แย่เข้าไป
เดี๋ยวเข้ามาเลยพี่
พัดเฮ้ยยังยังมีอะไรเกิดขึ้นไหมเอาออก ไม่เกิดขึ้นอันนี้ก็เปิดฝาเหมือนกันนะครับหักออกซิเจน อะดมดูก่อนดมพิสูจน์ดมพิสูจน์มีกลิ่นอะไรไหมอ่าขวดเหมือนไหม เนาะข้างทางนะเออน้ำท่อม เออเฮ้ย
อ้าว
มันเกิดอะไรขึ้น
ประกายไฟ
เออประกายไฟไม่ประกายแล้วสิ
ไฟ เปลวไฟ
เออทำไมอ่ะ อ่ามีออกซิเจนเพราะเราพูดถึงออกซิเจนเอาปรบมือให้เพื่อนหน่อย มีออกซิเจนนะไม่ใช่เราหมดไฟนะเรายังมีไฟอยู่เนาะโอเคไปไปขอบคุณมากโทษฐานที่เรามาช้าอีกคนนั้นมา เมื่อกี้เราบอกว่าเอาทูบแย่ไปในไฟแย่น้ำมันติดใช่ไหมอ่ะให้ลอง ติดไหม
ไม่ติดครับ
อ่าดับอ่ะลองดิ อ่า อ่ะทำไมมันถึงไม่ติด
ไม่มีประกายไฟ
อ่าไม่มีประกายไฟเห็นไหมล่ะน้ำมันมันต้องการประกายไฟอ้าวปรบมือให้เพื่อน ไฟแช็กต้องมีเทคนิคนะไม่งั้นหล่อวันนี้เลยอ้าว อ่า คุ้ม เอออย่าเพิ่งเปิดแล้วควันเยอะเดี๋ยวได้วิ่งกันแถว ถ้าเป็นโฟมอ่ะลอง ดับไหม เออที่สำคัญโฟมเวลาเราฉีดดับแล้วนะครับ ที่ถามว่า อย่าทำการ เอาน้ำไปฉีดดับเป็นรอบสองเพราะทำให้มันเกิดการสลายตัวและเจือจางเกิดช่องว่างเปิดแกลบเปิดช่องให้ออกซิเจนลงไปเติมเต็มอ้าวสำหรับช่วงเช้าขอบคุณทุกท่านมากๆครับเชิญ
Bad boys, what you want, what you want, what you gonna do when Sheriff John Brown come for you?
จะไปลงอะไรชีวิตสัตว์โลก ที่เรียกสูตรน้ำอ่ะ อันนั้นเอาทำมาดับไฟเคโดยเฉพาะเลย ทีนี้ตัวนั้นมันดับไฟเค A B C ได้หมด นะไม่เป็นสื่อไฟฟ้า ทดลองกันมาแล้วนะระดับ หมื่นห้าพัน โวลต์เนี่ย ไฟเสาใหญ่ๆไม่เป็นสื่อไฟฟ้าเลย ยิ่งไฟบ้านสองร้อยห้าสิบสบายเลย ฉีดแล้วเดินลุยไม่มีไฟช็อตเราเลย ในโรงงานสี่ร้อยแปดสิบเองไม่เป็นไร วิธีการใช้ถังหนึ่งดึงสองปลดสามกดสี่สาย เทคนิคการใช้ถังดับเพลิงอย่างปลอดภัย เมื่อถ้ามันมีสลักอยู่เนี่ยถังดับเพลิงมีสลักอยู่ เราตามตำราเลย ตามที่มันเขียนติดข้างถัง ดึงสลักออก อ่าดึงสลักออกบิดหมุนดึงสลักออกแล้ว
อิสระ
จะปลดปลายสาย จากมือที่จับคอถัง อ่าเอาเอียงถังหน่อยไม่ถนัดจับนี่ พอจับนี่ปุ๊บ มือที่ถนัดสอดไปป้ายตายไพ่ ตาปลายสายฉีดจับกำแล้วงัด พอจะงัดขึ้นมาเหล็กแคมตัวนี้รัดสายรัดแน่นเกินไป ดึงไม่ออกดึงไม่ออกข้างล่างเก่งแล้วลืมอะไร ลืมไปข้างล่างเก่งข้างบนเก่งไปด้วยกดปูด ทันได้ไปไหนหรือยัง ยังไม่ได้ไปไหนเลยฟุ้งท่วมอยู่ตรงนี้ หายใจออกไหมทีนี้พอหายใจไม่ออกทิ้งถังไปตั้งหลักก่อน ทิ้งถังไปตั้งหลักก่อนเนี่ยอาจจะเคมีมันอาจจะรั่วมาค้างหัววาล์วมันจะไหลย้อยออกมาพอจะเอาถังไปดับไฟปลดสายได้จะเอาถังไปดับไฟฉีดไม่มีอะไรออกมาแล้ววิธีการใช้จะปลอดภัยครับ หนึ่งให้ดึงปลายสายก่อนเหมือนเดิม
สลับสลับการดึงเนาะ จากดึงสลัก
ดึงปลายสายก่อนมือไม่ถนัดจับคอถังมือที่ถนัดสอดไปที่ปลายสายที่นี่จับกำแล้วงัด
เปลี่ยนเป็นดึงไปสาย
งัดงัดถ้างัดไม่ออกทำไง นอนถังลงไปที่พื้น โทษทีนะภาษาบ้านๆตีนนะครับเหยียบปลายถังไว้ นี่ถ้าเราเอาสลักออกไปแล้วแล้วมานอนอย่างนี้เหยียบไปนี่คือคักคือคักดึงจะเอาออกซะหน่อย หัววาล์วไปนี่เป็นไง ลักษณะอย่างนี้เอาเอาสลักออกแล้วนะ ดึง เท้าก็เหยียบพอเท้าเหยียบปุ๊บเป็นไงปูดไอ้เพื่อนอยู่ข้างๆเรียบร้อยไปแล้ว
เรียบร้อย
เผลอๆจะเข้าหน้าตัวเองอีก
บิดให้ขาด
แล้วดึงออกมา ต้องเก็บไว้ไหม ไฟไหม้อยู่จะเก็บทำไมนะ
เก็บไว้ป่ะ เนาะไม่เก็บนะ
เอาไปชิงโชคก็ไม่ได้
นะครับชิงโชคไม่ได้ไม่ต้องเก็บเนาะ
เออ สามกด เวลากดเนี่ยถือถังข้างลำตัวลักษณะนี้เวลากดจะเอานิ้วโป้งกดกดไม่ลงอ่ะ ใช้อุ้งมือเป็นตัวกด กดลงไปให้สุดให้จมให้มิด สี่สายปลายสายฉีด
ไปสายฉีดนะสายไปสายฉีดนะเน้นเน้น
สายปลายสาย ซ้ายขวาสม่ำเสมอ เวลาจับปลายสายนี่ให้จับที่ปลายสายนี่อย่าไปจับนี่ ถ้าจับเคมีนี่เคมีพุ่งมาเป็นไงก็ไปของมันทั่ว จับที่ปลายสาย
นึกภาพบอกเราผู้ชายเนาะ จับที่ปลายนะเออไม่ต้องไปจับที่โคนอาจารย์บอกว่าไม่เอานะ
ซ้ายขวาสม่ำเสมอ พอซ้ายขวาสม่ำเสมอปุ๊บเราจะยกลูกไฟขึ้นเวลาเราซ้อมมันจะมีกระบะ เราสายปลายสายฉีดปุ๊บยกลูกไฟขึ้นไม่ต้องไปตามขึ้นข้างบนนะถ้าตามขึ้นข้างบนปุ๊บข้างล่างมาอีกแล้ว อยู่อย่างนี้ไม่จบ ข้างบนมันขึ้นไปแล้วเดี๋ยวไม่มี องค์ประกอบไม่มีปฏิกิริยาลูกโซ่เดี๋ยวมันดับเองปล่อยมันเลยข้างล่างซ้ายขวาสม่ำเสมอ นี่เทคนิคการใช้ถังเวลาเราราดน้ำมันบางทีเราราดน้ำมันเป็นทางยาวไปอย่าเดินเหยียบน้ำมัน เพราะเราเหยียบน้ำมันเนี่ยเราผลักไอน้ำมันไปแล้วไฟดับแล้วเราไปเดินมาอาจจะเหยียบพลิกขึ้นมาไอน้ำมันขึ้นมาเจอความร้อนจุดติดที่ขา ไปเหยียบน้ำมัน จุดติดที่ขาแล้วตกใจเฮ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยถือถังอยู่เนี่ยแหละลืม เดี๋ยวได้มีมั่ง
เนาะ ถ้าเกิดมันจุด
อันนี้เทคนิคการใช้ถัง
จำได้นะ
จำได้นะ
ทบทวนนี้ทบทวนนี้หนึ่ง
หนึ่งดึงปลายสายสองปลดสลัก
สอง
สามกดไกบีบตัวบน
สาม สี่
สี่สายปลายสายฉีดเทคนิคการเข้าย้อนเพลิง หนึ่งเข้าทางด้าน เหนือลงห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ สองถึงสี่ เมตรฉีดที่ฐานไฟ บ่ายนี่แหละเขาบอกวิชาปากครูฝึกแล้ว
วิชาปากผู้ฝึกเนาะ
อ่ะคุยกันไปคุยกันไปแป๊บเดียวเข้าใจหมดแล้ว
เข้าใจนะถามอะไรเนี่ยพะวงหัวอย่างเดียวเลยนะ
บางคนสรุปให้เรียบร้อยเออ ทำไมติดพนักพิงนี่ล่วงไปนู่นแล้ว
การใช้ไอแล้ว นะ
วิธีการคือหนึ่ง
ใช้ไอแล้ว
ปิดแก๊สก่อน
อันดับแรกก่อนจะทำ
ปิดแก๊สสอง แล้วมีถังดับเพลิงฉีดดับเลย
อาทิตย์
ฉีดไปเต็มเลย
อ่า นี่นะถ้าเป็นใช้ผ้า ไป ทำยังไง ดูครูฝึกกันนะ เข้าทางเหนือลมแกนะเหนือลมประภาพ วางมือไว้เข้าทางเหนือลมหันไป ตามตำแหน่ง ไปเข้าไปที่ลมเหนือ ไม่ต้องไปจุดไหนเปิดดูแต่ถ้าเราปิดแล้วจุดไหนดับเปิดดูเอา ใครอยากใช้ก็
ถอดตัวนี้ออก
โอเคครับ
เอามือผ้ารองให้ชุดแบบยก
ครับผม
ไม่งั้นร้อนนะ
ครับครู
เดี๋ยววันไหนจะรักน้ำแข็งใส่ให้ ให้สะดุ้งแล้ว
ชูขึ้นเลยสิจ๊ะโอ้โห สุดยอดมากนะเหลืออีกท่าหนึ่งไม่ใช่เหรอ สะบัดดิ เออ เราเนี่ยสงสัยมีหลายท่าว่ะเนาะยังสับสนเนี่ยสะบัดนะ สะบัดทิ้งลงทำตัวอย่างรวดเร็วเอาลอง จับมือเดียวดิเออเออปึ๊บโอ้ยใช่ฮะ
เอออย่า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 
โอเคนะ
จะแนะนำให้
อาจารย์แนะนำก่อน
ไม่เห็นจับอย่างนี้แม่กี้นี่เป็นไง
อ่า
นี่อยู่นี่จะสะบัดก็หัวเลยโถ
ทิ้งเลยนะให้มันยื่นออกหาออกห่างตัวเราไว้
ไปปลายหน่อยสิ เอาจุดหน่อย
เดี๋ยวนะ
มันมีญาติของมันอยู่เนี่ย
เดี๋ยวนะ
ไว้เปิดแรงหน่อย
ไปแรงเลย
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันมีญาติของมันอยู่เนี่ย
ไม่ร้อนเชื่อดิ
เราไม่กลัวมัน
ยกเออไป
มาเลยพี่เร็ว
ใช้ท่าวิญญาณหน่อย ยกเออ
ใช่เดี๋ยว
ดีดีไม่ตกครูฝึกเข้าให้เนาะ ง้างนี่นะว้าย โอ้ดีที่เบรกทันเนาะเกือบโดนไปแล้วหัดพระเจ้าเอามา
มาเร็วพี่
ดีนะไม่หัวครูฝึกหงายท้องอ่ะ เออเห็นนะขนาดสองนิ้วยังทำได้เลยเมื่อกี้นะเนี่ย นี่นะเอามาเข้าไปถึงสองเมตรให้หยุดเลยเดี๋ยวให้ดูครูบุพนะฉีด แล้วก็หยุดเลยแล้วก็ถ้าปิดเราได้ก็ปิดแต่กรณีไม่ต้องเนาะแต่จะต่อเนื่อง ดูก่อนนะเอาเชิญนะ นี่คือวิธีที่ถูกต้องเนาะ เพราะฉะนั้นแบบนี้นะ
เดี๋ยวดูน้ำมันจะยาก
เออ ลองปิดหน่อยดิปิดหน่อยดิ
สวยปิดหน่อย ปิดหัวหน่อยพี่ ฉีดไหม
เอาใหม่เอาใหม่
ฉีดฉีดก่อนฉีดดับก่อน เออปิดหัวปิดว่าว
ปิด อ๋อ
ไปเร็วพี่ไป ไปพี่ลองหน่อยเร็วไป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 
ถ้าเป็นถ้าเป็นแบบเมียนมาเนาะ
ลองหน่อยพี่นู่นถังนู่นเลยครับถังมีถังนี้นู่นเลย
โอ้ดึงเลือดยังมีอยู่ นะครับพร้อมเดี๋ยวลงไปนู่นก่อน
เข้าเหนือลมนะพี่
ให้เพื่อนกันก่อน
พอพอ เหนือลมเหนือลม
เหนือลมพี่ถูกต้อง
พอพอ
โอเค เหนือลมนะไปเนี่ยเราอยู่เหนือลมอยู่จับ
เหนือลม
จับมันเค
ดูด้วยดับแล้วพอเห็นไหมสิบห้าวิพอไหม
สวย สวยนู่นด้วยโอเค
หมดไม่สุดเลย
ไปพร้อมๆกันรอรอรอพร้อมยังพร้อมไปกูอย่าขวาง
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงแป๊บนึงเหนือลมเหนือลมมางี้เหนือลม
กูอย่าขวาง
ดัน
เหนือลม หนักไหม มันหนักเหรอพี่
โอ้โหฉีดอยู่นี่ไม่ได้ช่วยเพื่อนอะไรเลย
ช่วยช่วย
ฉีดเป็นเอฟเฟกต์ได้อย่างนั้น
ส่งเสียง
ปล่อยไว้เลยพี่จับด้าม เว้ยแป๊บนึงนะเข้าเหนือลมพี่ระวังที่พื้นระวังที่พื้นด้วยนะ
เหนือลมเหนือลม
พี่ เข้าไปหน่อย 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 เข้าไปหน่อยเข้ามาเข้ามาอีกโอ้ยไฟดูด
โอ
โอ้ไฟ้ดูดป่ะพี่
ฮะ
ข้างหลังเห็นเหมือนผมเปล่าข้างหลังเห็นเหมือนผมเปล่า
ผมก็โดน โอเค
โดยเฉพาะคนกลางใช่ไหม
เดินสิเดิน เดินสิเดิน
เออ ฮะตายซ้ายขวา
ดูบอกแล้วที่โลกแจ้ง
ไปหมดเลยทั้งเซ็ต อ่อนดีเหลือเกิน เอาหมดแล้วใช่ไหมเนี่ยไม่มีใครแล้วเหรอ แต่ถังยังเหลืออีกถังนะ ไม่มีนะอ๋อ
เออแสดงว่าเรา
ไม่บอกใครเนาะ
หมื่นพันโวลต์เหมือนกันนี่แป๊ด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 ได้ยินแต่เสียง
ไม่บอกใคร อ๋อบอกพี่เขาแล้ว
โดนเหมือนกันโดนทั้งคู่เลยครู
ก็ตามหลักอะไรไฟอะนะพอเขาโดนอยู่เราไปสัมผัสปุ๊บเขารอดแต่เราอะโดน เวลาได้ยินแป๊บแป๊บก็ช่วยไปจับเขาไว้ด้วยเราจะเขาจะได้ไม่โดนแต่มันเป็นไฟฟ้าสถิต
ครับ
แรงอัดดันแปดร้อยถึงเก้าร้อยปอนด์ออกมาเสียดสีกับสายมันจะเกิดไฟฟ้าสถิต ไม่เป็นไรหรอกไม่แค่รู้สึกชาๆโอเคเนาะเดี๋ยวเราเหลืออีกขั้นตอนหนึ่ง ถ้าไม่มีใครบาดเจ็บก็โอเคอะเดี๋ยวเหลืออีกขั้นตอนหนึ่งในการซ้อมอพยพหนีไฟนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปตามแผนก ก่อนจะเข้าไปมีน้ำอยู่ ก็ ดื่มน้ำปัสสาวะกันให้เรียบร้อยเข้าไปพักผ่อนบอกเพื่อนด้วย แต่ไม่ใช่ไปเกณฑ์เพื่อนมารออยู่หน้าประตูนะไปบอกเฉยๆว่าจะซ้อมสี่โมงกดสัญญาณฟังเขาประกาศด้วย ไม่ใช่ไปบอกเพื่อนมาเตรียมพร้อมอยู่หน้าประตูหมด ปกติเราต้องช่วยเหลือ ค้นหาให้ได้ภายในสี่นาทีครับก็ถือว่าอนุโลมกันต้องภายในสี่นาทีเพราะเรื่องของเหตุผลเรื่องการปฐมพยาบาลนะครับถ้าช้ากว่าสี่นาทีตายแน่นอนอยู่ในนั้น อ้าวพวกเราตบมือให้ทีมดับเพลิงก่อนครับ ให้ทุกคนโชคดีปราศจากอุบัติภัยทั้งปวงโชคดีครับโชคดีครับ
ไม่ใช่อาจารย์พี่น้อง
ในนั้นคนหนึ่ง ดูจุดรวมพลเสร็จเขาออกมาเสร็จเราก็ต้องรอดู
อ๋อ
ทีมดับเพลิงรอดูทีมค้นหา
ครับ
เอาไปช่วยเขาในนั้นเราต้องไปรอดู
อืม
พอเขาเสร็จเขาค้นหาออกมาแล้วเราค้นหารอบสุดท้ายเราค่อยตามเขาออกมาเพื่อที่จะมาบอกหัวหน้าทีมว่าไอ้ข้างในเป็นยังไงจุดเกิดเหตุมันเป็นยังไง
อ๋อ อืม ครับ
ทีมเคลื่อนย้ายค้นหาอะไรมันเป็นยังไง นะค่อยๆมาก็ให้ข้อมูล ไม่ได้ข้อมูล ถึงไรพี่บทไปเลยไปเลย ให้เอาข้อมูลมาสรุป